ช่วงที่2สุขภาพดีที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะสวัสดีอาจารย์ชาตรี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับก็ จากงานที่เราทำวิจัย
มาแล้ว ป้องกัน
ว่าเราจะชะลอไตเสื่อมได้อย่างไรเนี่ยนะครับ เราก็ทำไปจนกระทั่งกระทรวงเนี่ยก็เห็นความสำคัญ
ปี59
ก็ปี 59 เนี่ย ก็ มีการประกาศนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ว่าให้ขยายคลินิกชะลอไตเสื่อมใช้ตอนนี้ใช้คำว่าคลินิกชะลอไตเสื่อมภาษาอังกฤษว่า
อืม ค่ะเอาเล็กๆก่อน
CKD Clinic
เล็กๆก่อน
ไปที่โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ
ค่ะโอ้
ตอนนี้ทำใหญ่เลยฮะ
ค่ะ
ปี 59 ไปโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศเนี่ยอย่างเมื่อผมเคยเรียนไปว่าเรามีคนไข้โรคไตเรื้อรังเนี่ยทั้งหมดประมาณ8ล้านคน
ค่ะ อ่า
นะครับคราวนี้เมื่อปริมาณเยอะอย่างนี้เนี่ยโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย ทำคลินิกโรคไตเรื้อรังเนี่ยคลินิกชะลอไตเสื่อมเนี่ยก็สามารถจะ ดูแลได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4-5 แสนคน
เกือบครึ่ง
นะในโรงพยาบาลชุมชน
เกือบครึ่ง
ก็เยอะ 4-5 แสนคนใน8 ล้านคนนะฮะ
ค่ะ อ๋อยังไม่ถึง
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นระยะ
ค่ะค่ะค่ะ
3-4 นะครับแล้วพอทำไป 2-3 ปีเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันชะลอไตเสื่อมได้จริง นะคือชะลอไตเสื่อมเนี่ย ใน 400,000 500,000 คนเนี่ยก็ชะลอไตเสื่อมไปได้
ค่ะ
ประมาณ 80%
อืม
นะ 60-80%
โอ้ มากอยู่
นะก็มากอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอ
ยังไม่สะใจ
ยังไม่มากพอเพราะว่า เรายังพบว่าคนไข้ที่มีอัตราการล้างไตก็ยังเพิ่มขึ้น พอปี 62 เนี่ยเราก็เริ่ม มาขยายโครงการ จากระดับโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยไประดับที่ต่ำกว่านั้นคือระดับ เรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือรพสต.
ค่ะรพสตไม่มีเตียง
นะครับแล้วนอกจากไปที่รพสต.เนี่ยก็ยังทำโครงการที่จะไปเชื่อมโยงกับ ชุมชนนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นองค์กรที่สำคัญอยู่2ส่วนนะฮะ
ค่ะ
ที่เรียกว่าพชอ.
อ่ะ
พชอ.ก็คือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ
อืม
นะซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธาน
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ไปที่องค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นอปท.นะซึ่ง <coughs> จะมี เทศบาล มีตำบล นะฮะแล้วก็มีนายกเทศบาลนายกอบต.
จึงเข้ามาร่วมกัน เพราะฉะนั้น3ส่วนรพสต พชอ อปท
ค่ะ
นะฮะเข้ามาบูรณาการกัน เพื่อจะให้ได้การดูแลผู้ป่วยที่เป็น โรคไตเรื้อรังระยะ
ต้น
1-2 เบาหวานความดันที่ยังไม่เป็นโรคไตเรื้อรัง นะแล้วก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงอื่นๆโดยนอกจากจะให้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนี่ยดูแลเรื่อง การ ให้ยาให้การรักษาทางยาเนี่ย ชุมชนเนี่ยจะต้องมาดูแลเรื่อง ระบบนิเวศทางด้าน สิ่งแวดล้อมที่จะทำให้สุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องยาแก้ปวด เรื่องความเค็ม เรื่อง โรคยาเสพติด
ค่ะ
หรือเรื่องสุขภาพจิตเรื่องต่างๆการส่งเสริมการออกกำลัง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เมื่อ การรักษาดี ระบบนิเวศทางสุขภาพดีเนี่ย แล้วเราอยากจะให้ประชาชนเนี่ยมี เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันทางด้านสุขภาพเรียกว่ามี health literacy มีองค์ความรู้ ด้านสุขภาพที่ดีเพื่อจะเข้าดูแลตัวเองได้เนี่ย อันเนี้ยทั้งเรื่องยาและเรื่อง สุขภาพเนี่ยถึงทำให้การชะลอไตเสื่อมเนี่ยมันจะสำเร็จได้ เราคาดหวังว่าโครงการ ที่ลงไปในชุมชนเนี่ย เราจะขยาย การไปดูแลคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังได้มากขึ้น แล้วขยายไประดับชุมชน ให้มีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็ ทำให้เกิดความสำเร็จสุดท้ายเป้าหมาย ที่สำคัญคือเราต้องการจะลดอัตราการล้างไตใน อนาคต นะหรือในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
การแพทย์มันเปลี่ยนไป นะถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ว่าเปลี่ยนจาก treating illness เนี่ยเป็น
อืม
fostering wellness
ค่ะ
ก็คือ จากการรักษาโรคเนี่ยมาเป็นการทำให้สุขภาพดีในสมัยหนึ่งก็บอกว่าป้องกันดีกว่ารักษาแต่ตอนนี้มันไกลเกินกว่าป้องกันแล้วทำให้สุขภาพดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจาก treating illness เนี่ยเป็น fostering wellness
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ผมเรียน เป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ย
นักศึกษาแพทย์ค่ะ
บอกว่าไตเนี่ยต้องค่าไตเนี่ยครีเอตินีนใช่ไหมเป็นค่าไตเนี่ย
เออแค่นั้นแหละ
มันเกิน2เนี่ยถึงจะผิดปกติ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคแล้ว
ไม่ได้ ค่ะ
ถ้าเกิน2เนี่ยคือไตมันเสียมากแล้ว
เกือบล้างไตแล้ว
ใช่ไหมเกินล้างไตแล้วแต่ตอนนั้นเราก็บอกว่าเรารักษาโรคเพราะฉะนั้นก่อนรักษาโรคเราไม่รู้เรื่อง แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว เราต้องไปดูว่าก่อนที่ไปเขาจะไปถึง แม้แต่ 1.2 1 จุดอะไรเนี่ยเราก็ต้องเริ่มไปดูแล้ว แล้วก็เราต้องไปดูก่อนหน้านี้เนี่ยทำยังไงจะไม่ให้เขา มีค่าไตที่มันเริ่มเสื่อมนะครับก็คือไป ทำให้สุขภาพดีเพราะฉะนั้นจาก รักษาโรคเนี่ยไปให้เป็นการดูแลสุขภาพผมนึกเปลี่ยน
ค่ะ
วิชาชีพจากการเป็นแพทย์ผ่าตัด
ค่ะ ผ่าตัด
มาเป็นหมอไตเทียมในปัจจุบันก็คือ
ค่ะค่ะค่ะ
มีความฝันว่าเราจะทำให้คนไทยมีสุขภาพดีครับ
ป้องกัน ค่ะอันนี้อาจารย์ได้ทำกุศลอย่างแรงนะคะไอ้ผ่าตัดนั้นเป็นก้อนเป็นกำขึ้นมาแล้วไอ้ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นมาเปล่าๆมามือเปล่าอาจารย์ก็ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วขอลาท่านไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ